Triple kill.
ขอของหน่อย
Killing spree.
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับผมบ๊อบบี้นีโม่นะครับวันนี้ผมจะมา 3-4 นะครับ
ได้ปืนแล้ว
โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับโดดลงมาก็หาปืนก่อนนะครับได้มาเป็นลูกซองควง กับอะไรใน MP90 โอเค เหมือนจะมีตัว ไปกันเลยดีกว่า เจอจริงๆนี่ไง ร่วง ซ้ำเลยเดี๋ยวมันชุบกัน ข้างหน้ามีตัว โดนเข้าหัวไปเม็ดนึงไม่ดาวได้ไงวะ แบบนี้ต้องตาม น่าจะอยู่ในอันนี้อะไรวะกองไม้ เฮ้ยนี่ไงยืนทำอะไรอ่ะ โมตี้ สวย ซุปเพื่อนก่อนเดี๋ยวไปลุยต่อเลย เฮ้ยนั่งทำอะไรอ่ะ ดาวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ยิงไม่โดน
Triple kill.
ไม่โดน หมดตี้สวย เจอข้างหน้า โดน90เฮ้ยไม่ใช่90 60เรียบร้อยด้วง มันเพิ่งซุบกันเสร็จ น่าจะ
Dominating.
มีเพื่อนมันลงมาหรือเปล่านะ น่าจะลงไม่ไกลหรอกน่าจะลงแถวนี้แหละ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เจอไหมวะอ๋อนี่ไงเห็นแล้ว เฮ้ยกลางร่มลงมาแบบนั้น ตามแบบนี้ต้องตาม มันไม่มีปืนหรอกมันเพิ่งลงมา
ไปตรงนั้น
หรือว่าตรงนี้มีปืนหรอวะ มันลงมาทำไมวะตรงนี้เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยมันล่วงลงมาจากบนฟ้าเอ้ยไม่ใช่ บนอะไรเนี่ย ไม่รู้ช่างมันเถอะบนท่ออ๋อนี่ไงล่วงเม็ดนึง ล่วง เรียบร้อยครับดาว
Unstoppable.
อาจารย์เอ๋พ่อหนุ่มจะทำอะไรจะมาเก็บปืนหรอ โดนเม็ดนึง เฮ้ยจะสวนหรอ กล้าหรอกล้าหรอหมดที่ สวย โอ้โหแม่เจ้าโคตรเยอะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เฮ้ย ดาวหนึ่ง เฮ้ยเหลืออีก2ตัว เฮ้ยไอตัวนี้ไม่เห็นนี่โดน2เม็ดไม่ดาวได้ไงวะ แต่นี่ต้องตาม ไหนวะ อยู่ไหนวะได้ยินเสียงกันเหรอ ชุบกันเหรอดาว2ตัวเดียวตัวสุดท้ายอยู่ไหน อยู่ไหนเอ้ามันอยู่ตัวนี้เหรอ ยังไงครับจังหวะนี้เขาจะทำยังไงครับ อันดับแรกเขาเอาปืนไฟยิงไปแต่ว่ามันออกมาอีกข้างหนึ่งเขาก็ปาไอวอลไปนะครับ ยังไงครับโดนมันเปิดจุดแล้วเขาจะทำยังไงไอตัวนั้นเล่นลูกซองใหม่หรือเปล่านี่ไง2ตัวครับปาไอวอลก่อนซิกซ้ายซิกขวาหนีก่อนนะครับจังหวะนี้แดดหนี แดดหนีแล้วยังไง รอก่อนนะครับไอ้นั่นยิงมั่วแล้วครับไอ้นั่นยิงมั่วเข้าหลังมานะครับเรียบร้อยร่วงนะครับโอ้โห เรียกว่าเขาจะตายเสียแล้ว สุดท้ายเขาก็เอาที่1มาไม่ใช่แล้ว เหลืออีก2ตัว เหลืออีก2ตัวนี่เขาจะเอาที่1มาให้เราได้หรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับจังหวะนี้ เขาพันยงพันยาพันกงพันเกาะ แล้วเขาก็นั่งย่องอยู่ตรงนี้ เรายังไง เขากระโดดลงมาแล้วเขาก็ปา ice wall ไปครั้งหนึ่งแล้วเขาก็เจอมันแล้วเขาก็ยิงไปโดนเม็ดหนึ่ง54แล้วเขาก็แดดหลบอะไรเนี่ย หลบ ปืนไฟไม่ใช่ปืนไฟ skill ไฟแล้วเขาก็ปา ice wall อีกมันแล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับโดนตัวฟันกันไปร่วงมันก็ยิงตัวเองซ้ำไปนะครับหมดตีนะครับจังหวะนี้ยังไงปา ice wall มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ และแล้วเขาก็ได้โดดลงมาจากรถนะครับเหมือนเขาจะเห็นตัวนะครับจังหวะนี้เขายิงไปนะครับโดน54นะครับยังไงเขาจะตัดสินใจยังไงเขาปาระเบิดไปก่อนลูกหนึ่งนะครับแล้วเขาก็จะปา wall แต่เขาไม่ปานะครับเขาอ้อมมาตรงนี้แล้วเขาก็เห็นจุดแล้วจังหวะนี้เขาจะทำไงเขาจะแดดไปเลยหรือเปล่านี่นะครับเขาแดดมาเรียบร้อยนะครับร่วงนะครับหมดตีนะครับเอาที่1มาให้เราได้นะครับคนนี้โอ้โหถือว่าเก่งอยู่นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ